ครับ สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ นี่มาพบกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับเนาะ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ประจ๋ำสัปดาห์นะครับเนาะ ก็เริ่มต้นจากกลุ่มของ L40 SP ก่อนก็ได้ครับ เนาะครับ L40 SP ต๋อนนี้มีสองคันนะครับ ปี๋ 64 ทั้งกู้นะครับ เริ่มคันแรกก่อนนะครับ คันนี้ L40 SP นะครับ คันนี้ปี๋ 64 ใจ๊งานไปประมาณ 1,000 ชั่วโมงครับ สีเดิมทั้งคันนะครับเนาะ สีเดิมทั้งคัน ยางหน้า 80% ยางหลัง 80% นะครับ เครื่องมาร์กเดิม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ คันนี้สีสันเดิมโรงงานนะครับ มาครบทุกจุดนะครับ ท้ายสวยแห้งเดิมอยู่นะครับ คันนี้เปิดราคา 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาทนะครับ นี่ครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนตราช้างนะครับ ครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ L4018 SP นะครับ คันนี้ก็ปี๋ 64 เช่นกั๋นนะครับ คันนี้ยางหน้าเริ่มบางละ ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เพิ่มตังค์หื้อผมแหมหน้อย เดี๋ยวจัดก๋านเปลี่ยนหื้อเนาะครับเนาะ คันนี้ก็ได้สีเดิมทั้งคันนะครับ ได้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับ แป๊บเปิ๊บงามอยู่นะครับ มาร์กเครื่องครบหมดนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับเนาะ คันนี้ยางหลังก็ประมาณ 80% อยู่นะครับ คันนี้พิเศษอยู่อย่างนะครับ ตั๋วฐานล้อมันปรับฐานล้อได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ท้ายมาร์กครบนะครับ สวยแห้งเดิมอยู่นะครับ คันนี้ก็ 390,000 บาทเช่นกั๋นนะครับ สองคันนี้เอาง่ายๆ ปี๋เดียวกั๋น 390,000 บาทนะครับ คันนี้ 1,000 ชั่วโมง คันนี้ 1,100 ชั่วโมง ครับ มาเซาะเลือกเอาได้ ครับ ผานเผินผานสามบุกเบิกนะครับ นี่ 20,000 ป๋ายนะครับ บ่เกิน 30,000 นะครับ มาเซาะหากั๋นนะครับ คันถัดไปนะครับ คันนี้ LC708 SP นะครับ คันนี้ปี๋ 58 นะครับเนาะ ปี๋ 58 นะครับ คันนี้ถ้าเอาใบมีดอย่างเดียวก็แค่ 300,000 เอ็ดนะครับ 301,000 ถ้าเอาใบมีดตวยแล้วก็ผานหกตวยก็ 340,000 ครับ ต๋ามสภาพนี้เลยนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับ นี่ เครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับ สีสันสวยเดิม คันนี้รถปี๋ 58 นะครับ 2,600 ชั่วโมงนะครับ ท้ายก็แห้งดีอยู่ ครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ นะ ส่วนถัดไปนะครับ ถัดไปก็จะเป๋น L5018 SP นะครับ 50 SP มีสองคันเช่นกั๋นนะครับ คันแรกปี๋ 64 นะครับ 549,000 บาทนะครับ คันตี้สองปี๋ 65 นะครับ 499,000 บาทนะครับ ทั้งสองคันเป๋นรถสีเดิมทั้งคันนะครับ นี่ครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ยางหน้ายางหลังก็ประมาณ 80% บวกนะครับ นี่ครับ สีสันเดิมนะครับ คันนี้ยังบ่ได้ล้างเลยนะนี่ ก็นี่นะ ก็นี่แค่ 500 ชั่วโมงทำงานนะครับ แค่ 500 ชั่วโมงทำงาน นี่งามอยู่ ครับ 549,000 บาท มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหก ครับ นี่ท้ายสวยแฮงเดิม กันถัดไปนะครับ กันถัดไปก็ 5018 SP เช่นกันนะครับ คันนี้ใจ๊งานไปประมาณเกือบ 900 ชั่วโมงละนะครับ สีสันสวยเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับ นี่ มาร์กแป๊บเปิบก็งามอยู่ครับ ยางหน้าก็ประมาณ 70% ยางหลัง 80% บวกนะครับ สีเดิมทั้งคันเช่นกันเนาะครับเนาะ คันนี้เพียง 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับเนาะ มีสองคันให้เลือกนะครับ 5018 SP นะ ปี 64 แล้วก็ปี 65 นะครับ โซนในร้านเนาะครับเนาะ โซนในร้านก็ สุมาเต๊อะ ตะกี้ลูกค้าโทรเข้ามาครับ ต่อกันนะครับเนาะ คันนี้ 4018 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT นะครับ คันนี้ปี 63 นะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ด้ายยางใหม่สี่เส้นเนาะครับเนาะ เครื่องมาร์กเดิมครบนะครับ นี่สีเดิมทั้งคัน 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาท มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ ผานห้า ตราจ้างนะครับ เช็คพร้อมใช้งานหื้อนะครับ ส่วน 40 อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น 40 DT นะครับ คันนี้ปี 63 เช่นกันนะครับ ยางหน้าใหม่กู้นะครับ คันนี้มีเก็บสีมานะครับ แต่เช็คพร้อมใช้งานหื้อนะครับ เครื่องก็มาร์กครบอยู่นะครับ ครับ คันนี้ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทเนาะครับเนาะ นี่ ส่วน 36 SP นะครับ ปี 57 นะครับ 36 SP ปี 57 1,600 ชั่วโมง คันนี้เพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ 50 DT อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็รถปี 59 นะครับ คันนี้นะ รถปี 59 มีอุปกรณ์สองชิ้นเนาะ ใบดันและผานหก 429,000 บาทนะครับ นี่ก็อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ หื้อป้อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์ 0813662756 นะครับ วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ